ประเทศไทยมีทรัพยากรทางวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือมวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มวยไทยไม่เพียงแต่เป็นกีฬาที่มีความเข้มแข็งและน่าตื่นเต้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ในปัจจุบัน มวยไทยได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ในการพัฒนาเศรษฐกิจที่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ และการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมและธุรกิจ มวยไทยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการเสริมสร้าง และกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้หลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมบันเทิง การผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาหรือแม้กระทั่งส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปยังต่างประเทศ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า รัฐบาลผลักดันศิลปะป้องกันตัวแบบไทย สู่การเป็น World Class Event Hub เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว รองรับนโยบาย Soft Power มวยไทยระดับโลก และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ มาเพื่อที่จะ เอามวยดีๆนะครับ ที่เป็นที่เด่นที่ดังตั้งแต่ยุคโบราณของสี่จังหวัดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่มวยท่าเสา มวยใจยา มวยโคราช มวยมวยลพบุรี นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมวยนั้นเป็น หนึ่งใน ห้า เอฟ นะครับ ที่มีชื่อเสียง นะครับ แล้วก็ทั้งดีทั้งเด่นทั้งดัง แล้วก็จะจะเป็นจุดขายที่สำคัญ นะครับ เพื่อให้นำรายได้นะครับมาสู่พี่น้องประชาชน ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ
ด้านนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.กล่าวว่า ททท.มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวผ่านกลยุทธ์ Five Must Do in Thailand ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถผลักดันกีฬามวยไทย ให้บรรจุอยู่ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยสนับสนุนเรื่องกีฬามวยนะครับเพื่อการท่องเที่ยวด้วยและที่ผ่านมาเนี่ยมวยไทยก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นกีฬามวยที่โด่งดังไปทั่วโลกสืบเนื่องมาจากว่าทางรัฐบาลเองด้วยนะครับท่านมีแนวคิดที่จะให้ ห้า เอส มันเป็นตัวชูโรงหลักประกอบกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็อยากจะเชิญชวนเผยแพร่นะครับรากเหง้าวัฒนธรรมทางด้านมวยไทยเนี่ย ไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวไปยังแหล่งนั้นๆ
มวยไทยไม่เพียงแต่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงคุณค่า แต่ยังเป็นสะพานที่เชื่อมต่อประเทศไทยกับโลกภายนอก เป็นเสาหลักที่สำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และเป็นที่ยอมรับในเวทีโลก โดยการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาอุตสาหกรรมมวยไทย ให้สามารถสร้างรายได้ และก่อให้เกิดอาชีพในสังคม ทั้งนี้ มวยไทยจะเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่งและยั่งยืน ในปัจจุบันมีค่ายมวยไทยเปิดสอนมากกว่า ห้าพัน แห่งทั่วประเทศ สี่พัน แห่งทั่วยุโรป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งในสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นอีก ห้าสิบ ประเทศ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี วริศราโตปะ รายงาน